ตุ๊กตาโรคจิตตอนนี้กำลังออกอาละวาดไล่ล่ากวาดล้างบองผู้คุมที่ไม่ยอมทำตามคำสั่งตุ๊กตาโรคจิต
ก็เปิดเพลงล่อมันเลย
งั้นลองเปิดลองมันนะ เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลอน Dark Web วันนี้เตยเบิร์นไปเจอเว็บไซต์หนึ่งบนเว็บมืดที่พวกเราสามารถสั่งซื้อตุ๊กตาโรคจิตได้โดยที่พวกเราก็ไม่รู้ว่าตุ๊กตาโรคจิตที่มาจาก dark web นั้นจะเป็นอย่างไร วันนี้พวกเราเลยจะมาลองสั่งซื้อตุ๊กตาโรคจิตจากเว็บไซต์นี้กันนะครับและก่อนที่ไปดูคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราสองคนด้วยนะครับถ้ากดกันแล้วงั้นไปรับชมคลิปกันได้เลย เฮ้ยเตยวันนี้เว็บไซต์ dark web อ่ะมันมีตุ๊กตาโรคจิตมาว่ะเฮ้ยจากหนังดังอีกแล้วชา
อืม
งั้นเราลองไปอ่านข้อมูลก่อนละกันผีเด็ก เอ ไอ โอ ยู กำลังไล่ล่าตามล้างแค้นบองผู้คุมที่ทำผิดกฎกติกาในเกมเฮ้ยมันมีบองผู้คุมด้วยเหรอวะ
ก็คงจะเหมือนไอ้บองที่เราซื้อมานะ
เอองั้นเราลองไปดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างคือภาพแรกเนี่ยตุ๊กตาโรคจิตก็คือไอเด็ก เอ ไอ โอ ยู ใช่
อืมดูดิตัวเบ้อเร่อเลยอ่ะ
เออตัวแบบอย่างใหญ่อะเนาะภาพที่สองผู้คุมหัวหน้าก็คือมันจะมีวงกลมสามเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยมใช่ไอ้สี่เหลี่ยมนี่คือหัวหน้าแล้ว
อืม อืม
ภาพที่สาม ลูกน้องผู้คุมว่ะก็คือวงกลมถูกปะ
เออตำแหน่งต่ำสุด
เออภาพสุดท้ายหัวหน้าใหญ่เฮ้ยก็คือหัวหน้าใหญ่เนี่ยคุมไอ้พวกนี้ใช่
เออก็หัวหน้าไอ้พวกนี้ไง
มึงว่าเราจะเอาไหนดีอะ ตุ๊กตาโรคจิตเลยไหม
ก็ไอ้เด็ก เอ ไอ โอ ยู เลย
เอองั้นก็เอาไอ้นี่แล้วกัน ตุ๊กตาโรคจิตประวัติตอนนี้ผีเด็ก เอ ไอ โอ ยู กำลังออกอาละวาดไล่ล่ากวาดล้างบองผู้คุมที่ไม่ยอมทำตามคำสั่ง เฮ้ย ไล่ล่ากวาดล้างบองผู้คุมเหรอวะ
กูว่าอย่างนั้นเราไปซื้อบองผู้คุมมาเลยดีกว่า
เออกูว่าว่างั้นแหละสนใจติดต่อสั่งซื้อที่อีเมลเนี้ยโอ้โหแล้วมันตัวใหญ่ด้วยนะ
เอองั้นเราซื้อไอ้ตัวนี้ก่อนเลยละกัน
งั้นไปติดต่อที่อีเมลเลย คุณผู้ชมครับเมื่อกี้ผมก็ได้ติดต่อไปทางอีเมล และได้ทำการสั่งซื้อตุ๊กตาโรคจิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและทาง Dark Web เขาได้ติดต่อกลับมาว่าจะจัดส่งตุ๊กตาโรคจิตมาที่บ้านเราภายในอีกสองชั่วโมงข้างหน้างั้นเราไปรอดูกันดีกว่า ตุ๊กตาโรคจิต
ทำอะไรของมึงอ่ะ
ฮะ ก็นี่ไงกูกำลังคุยกับไอ้บองผู้คุมไงที่เราจะเอามาล่อยตุ๊กตาโรคจิตอ่ะ
ล่อ A I O U อ่ะนะ
เอ้ยเด็ก เอ ไอ โอ ยู แหละ
ก็ออกไปเลยดิ
งั้นไปแต่ไม่รู้ว่ามันมายังนะ คือมันต้องตัวใหญ่มากแน่เลยเนาะ
ก็ใช่ไง
มึงว่าปะคือเราดูในรูปเราก็รู้อะว่ามันตัวใหญ่อะ
มายัง
ไม่เห็นมีเลยไหวเตย
เอาก็เปิดเพลงล่อมันเลย
งั้นลองเปิดรอบมันนะ ไม่มาว่ะ
เอาไงอ่ะเปิดเพลงใหม่ไหม
เอองั้นลองเปลี่ยนแล้วกัน
เออเพลงนี้
ว่ามันก็ยังไม่มาว่ะ
กูว่างั้นก็พอเหอะมันไม่มาแล้วแหละ
งั้นมึงก็ตั้งกล้องไว้แล้วกันขึ้นไปนอนแล้ว
เออ
A E I O U ไอบองผู้คุมทรยศต้องตาย ช่วยมันหนีมาทำไม ช่วยมันหนีมาทำไม ช่วยมันหนีมาทำไม
เอาเฮ้ย
ช่วยมันหนีมาทำไม
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไอเด็ก เอ ไอ โอ ยู นี่หว่าเตยเตย
โอ๊ยอะไร
มึงไม่เจ็บหนังหัวมั้งหรอ
ก็ปกตินะทำไมวะ
เมื่อกี้ไอเด็กตุ๊กตาโรคจิตมา
เอ้าใช่หรอ เอโอ
เออ
ยู อะนะ
มึงรีบตามไปเลย
เฮ้ยอะไรวะ
มันเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้
เอ้าแล้วมึงไม่รีบตามมันไปอ่ะ
เอาก็กูเป็นห่วงมึงเนี่ย
เฮ้ย
เอา
เฮ้ย ไอ้บองผู้คุม
เฮ้ย เฮ้ย
เนี่ยไส้แตกเลยอะ
ทำไมกลัวอย่างเงี้ย
โหดูดิ
โห
เนี่ย พังหมดเลยอะ
ไอเด็กผีตุ๊กตาโรคจิตเหรอวะ
แล้วมันอยู่ไหนอะตอนนี้ไม่ใช่มันหนีไปแล้วหรอ
มีปะ
ไม่เห็นมีเลย อยู่ไหน
ไหนของมันวะ
มันหายไปไหนของมันวะ
นั่นน่ะดิ โอ้โห เละเลยไอ้เตย มันทำอะไรไก่บองวะ
ดูดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
A E
เฮ้ย
I O U
เฮ้ย
ไอ้เตยไอ้เตยเตย อืมโอ้ย โอ้ โอ้ปวดหัวจังวะ เอ้าไอ้เตยเฮ้ยไอ้เตย
โอ้ยอะไรโอ้
ตื่นตื่น กูโดนชนแล้วปวดหัวเลยว่ะ ไอ้ตุ๊กตาโรคจิตอะ
เฮ้ย ก็ไปดูดิเร็วๆมันหนีไปยังเฮ้ย
อะไรวะ
เฮ้ย
เอ้า
อะไรวะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยผมเอ้ยวิก
เอ้า
อะไรวะวิกของมันเว้ย
เฮ้ยมึงดูนี้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหน้ากากของมัน
แสดงว่า มันเป็นคนเหรอวะ
ก็น่าจะเป็นคนดิมันใส่หน้ากากเฮ้ยดูนี่ดิ เฮ้ย
ชุดที่มันใส่นี่หว่า โอ้ยเตย
เฮ้ยดูดิ โหนี่ เฮ้ยเสื้อมัน
เอ้า แล้วใครวะเนี่ยที่เข้ามาในบ้านเราอะ
น่าดิแสดงว่าไม่ใช่ผี A I O U ดิ
เออกูว่างั้นแหละ
เฮ้ยอะไรวะควรเราต้องไปแจ้งตำรวจแล้ว
เอองั้นปะ
ไป